สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกคนจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูนำป้าแอ๋วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้าเพื่อนๆจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเพื่อนๆจ้า ป้าแอ๋วจะนำเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของหมูเฮานี่ล่ะจ้า มาเว้ามาคุยสู่กันฟัง เพื่อว่าเพื่อนๆที่เลี้ยงหมูนำกันนี่จะได้สังเกตอาการหมูเจ้าของได้เนาะจ้า สำหรับโรคตัวนี้เนาะจ้า ชื่อว่าโรคพิษสุนัขบ้าเทียมในสุกรเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า ถ้าลูกหมูน้อยระยะดูดนมแม่จนถึงประมาณ 3 เดือนนี่เนาะจ้า ถ้าได้ป่วยเป็นโรคตัวนี้เนาะ จะตายเร็วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า รักษายากตายเร็ว แล้วก็บ่มียารักษาเนาะจ้ะ สำหรับตัวนี้บ่มีวัคซีน บ่มียารักษาสำหรับโรคตัวนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เขาก็เอิ้นว่ารักษาไปตามอาการเนาะจ้ะ เพราะว่าโรคตัวนี้หั้นมันสิมีระยะฟักตัวในร่างกายหมูอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะจ้ะ หรือว่า 7 วันน่ะนะ กว่าจะออกอาการให้หมูเฮาแสดงอาการให้คนเลี้ยงหมูรู้ ก็คือว่ามันเกินจะรักษาได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า บัดนี้สำหรับหมูใหญ่เนาะจ้ะ ถ้าเขามีอาการแบบนี้เนาะจ้ะ อาการที่เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเว้าสู่ฟังนี่ สำหรับหมูใหญ่แล้ว รุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะจ้ะ อาจจะบ่ถึงกับเสียชีวิตเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นหมูท้องนี่ ถ้ามีป่วยเป็นโรคตัวนี้ก็สิคือเกิดอาการแท้งลูกเนาะจ้ะ สำหรับแม่หมูที่อุ้มท้องเนาะ สำหรับโรคตัวนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า โรคพิษสุนัขบ้าเทียมในสุกรนี่เนาะจ้ะ จะบ่มียาวัคซีนรักษาเฉพาะโรคเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เฮาก็จะต้องป้องกันรักษาเบื้องต้นตามอาการที่หมูเป็นหมูป่วยเนาะจ้ะเพื่อนๆ บาดนี้การติดเชื้อตัวนี้เนาะจ้ะ จะมีพาหะนำโรคก็จะเป็นพวกหนูบ้านเนาะ เป็นพวกไก่ นกเนาะจ้ะ สัตว์ปีก หรือว่าเป็นยุงจั่งซี้นะจ้ะ เป็นแมลงวันจั่งซี้เนาะจ้ะ การนำเชื้อโรคมาติดหมูของเฮาเนาะ สำหรับโรคพิษสุนัขบ้าเทียมตัวนี้เนาะจ้ะ มันสามารถติดต่อจากสัตว์กับสัตว์ไปหากันได้ บ่ว่าจะเป็นหมา เป็นแพะ เป็นแมวเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า สำหรับโรคตัวนี้เนาะ แต่ว่าเฮาก็จะมีวิธีป้องกันรักษาโดยการดูแลเรื่องอาหารการกินความสะอาดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า บัดนี้เชื้อไวรัสตัวนี้มันจะติดต่อได้ทางลมหายใจเนาะจ้ะ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำมูกน้ำลาย หรือว่าจะทั้งเป็นทั้งสิ่งที่ว่าเขาขับถ่ายออกมาจั่งซี้นะจ้ะ มันจะเป็นการติดต่อที่แบบว่าระวังยากนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า เพียงแต่ว่าเฮาต้องสังเกตอาการหมูของเฮา ถ้ามีอาการป่วย เฮาต้องรีบรักษาเบื้องต้นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เพราะว่าเชื้อโรคตัวนี้เนาะ ถ้ามันเข้าไปอยู่ในร่างกายหมูที่ติดเชื้อแล้ว นับจากวันที่ 1 เนาะจ้ะ ที่ติดเชื้อ นับจากวันแรกที่ติดเชื้อนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า มันจะมีระยะฟักตัวอยู่ในร่างกายหมูของเฮาอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะจ้ะ หรือว่า 7 วัน กว่าจะออกอาการให้เฮาเห็นว่าหมูของเฮานั่น ป่วยหนักป่วยแฮงเนาะจ้ะ เกินจะรักษาเนาะ แต่ว่าอาการแรกๆก็จะมีการเป็นไข้ มีอาการซึม มีอาการอาเจียนเนาะจ้ะ นี่ล่ะลักษณะของหมูที่ป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเทียม แล้วก็มีอาการท้องเสียเนาะจ้ะ ถ้ามีอาการแบบนี้ เพื่อนๆต้องรีบรักษาอาการเบื้องต้นก่อนตามอาการเนาะจ้ะ ให้ยาตามอาการเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า การรักษาเบื้องต้นเนาะจ้ะ ถ้าหมูเฮาเป็นไข้ เฮาก็ให้ยา กินยาแก้ไข้เนาะจ้ะ หรือว่าฉีดยาแก้ไข้เนาะ บัดนี้ถ้าหมูท้องเสียก็ต้องรักษาอาการหมูท้องเสียให้หยุดถ่ายเนาะจ้ะ ถ้ามีอาการท้องเสียแล้วก็อาเจียน มีอ้วกเนาะจ้ะ ก็ต้องให้มีการให้ยาฆ่าเชื้อ บ่ว่าจะเป็นทั้งให้กิน หรือว่าทั้งฉีดยาเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า คือการรักษาเบื้องต้นนั่นนะ ถ้าหมูมีอาการป่วยที่เฮาแนมเห็นมองเห็นเนาะจ้ะ รู้สึกได้ว่าหมูเฮาบ่สำบายโตล่ะ มีอาการนอนซึม กินอาหารน้อยลง มีอาการเป็นไข้ เฮาต้องรีบรักษา หรือว่าท้องเสียก็ต้องรีบรักษาเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า อย่าให้ปล่อยไว้เป็นระยะโดนระยะนานเนาะจ้ะ บัดนี้ถ้าระยะจากที่มื้อแรกติดเชื้อ แล้วก็จนถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้รับการรักษาเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า บัดนี้อาการที่ป่วยหนักป่วยแฮงของหมูจะออกอาการแบบประมาณว่า ลุกเดินบ่ได้เนาะจ้ะ แล้วควบคุมเจ้าของบ่อยู่เนาะ เพราะว่าเชื้อโรคตัวนี้มันจะเข้าไปทำลายระบบประสาทของหมูเนาะจ้ะ หมูนั่นจะบ่สามารถควบคุมการทรงโต การเดิน หรือการลุกเนาะจ้ะ เวลาเดินเนาะ ก็จะเดินเป็นวงกลมเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เดินเป็นวงกลม ย่างไปรอบๆคอก แต่ว่าเดินเป็นวงกลมข้างใดข้างหนึ่งเนาะจ้ะ ควบคุมการทรงโตบ่อยู่ เวลานอนลงขานี่ก็จะเหมือนแล่นเหมือนถีบอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะ อาการที่แบบว่าเป็นแฮงเป็นหนัก โดยเฉพาะลูกหมูน้อย สังเกตได้เวลาใกล้จะเสียเนาะจ้ะ เวลาใกล้สิตาย หรือว่าอาการเป็นหนักเป็นแฮงเกินรักษานี่ ขาเขาเนาะจ้ะ เวลาเขานอนลง จะแล่นคือจั่งถีบจักรยานนี่จ้ะเพื่อนๆจ้า จะมีอาการชัก อาการแบบว่าขากระตุกนั่นนะ เวลาที่ป่วยเป็นแฮง บาดนี้ถึงขั้นจะเสียชีวิตก็จะมีเลือดออกตามจมูกตามปากเนาะจ้ะ บัดนี้สำหรับพวกแม่หมูที่อุ้มท้องหรือว่าหมูแม่มานเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ถ้าป่วยเป็นโรคตัวนี้เนาะจ้ะ อาจจะบ่ถึงขั้นสูญเสียชีวิตเนาะจ้ะ แต่ว่าลูกในท้องนี่ โอกาสแท้งนั่นสูงเนาะจ้ะ อาจจะเป็นลูกหมูตายก่อนคลอดได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า บัดนี้คนเลี้ยงหมูคือเฮาเนาะจ้ะ ต้องสังเกตอาการหมูเนาะ แล้วก็ให้ยาตามอาการจ้ะเพื่อนๆจ้า ลดการสูญเสียเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วก็นำเรื่องนี้มาเว้ามาคุยสู่กันฟัง เพื่อจะเป็นสาระประโยชน์ให้เพื่อนๆที่เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ ลดการสูญเสียในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เป็นโรคที่น่ากลัวโรคหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า บัดนี้สำหรับวิธีป้องกันโรคเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เบื้องต้นเราก็ต้องดูแลสภาพสิ่งแวดล้อม โรงเรือน คอกหมูของเราเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า บ่ให้จื้น บ่ให้แฉะ ให้สะอาดเนาะจ้ะ แล้วก็พวกเรื่องอาหาร เรื่องน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ก็ต้องให้สะอาดเนาะ ถ้าเพื่อนๆที่เลี้ยงหมูด้วยเศษอาหารเนาะจ้ะ ก็ควรจะนำมาต้มให้สุกก่อนเนาะ ถ้าเราไปเอามาจากร้านอาหาร หรือว่าร้านหมูกระทะ หรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะ ที่เป็นเศษอาหารเทรวมๆกัน อาจจะมีแมลงวันตอม หรือพวกเป็นแมงสาบ หรือเป็นมีพวกหนูพวกนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋า เราก็ต้องป้องกันโรคไว้ก่อนเนาะจ้ะ เราก็เอามาต้มให้มันสุกซะก่อน แล้วก็ถิ่มให้มันเย็นเนาะจ้ะ เราจั่งค่อยเอามาคลุกผสมกับรำ หรือว่าเอาให้หมูเรากินเนาะจ้ะ เพื่อว่าป้องกันโรคอะนะจ้ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับอาหารและน้ำเนาะ ต้องให้สะอาดเนาะจ้ะ แล้วก็รักษาเรื่องพวกคอกหมูนี่แหละจ้ะ บ่ให้พวกมีหนู มียุง มีแมงวันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อลดปัญหาเรื่องโรคจะตามมาเนาะ การเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ ถ้าหมูเราบ่ป่วย บ่เป็นโรคเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูก็จะบ่ค่อยมีปัญหา แล้วก็เรื่องการสร้างรายได้เนาะจ้ะ ก็จะบ่เฮ็ดให้คนเลี้ยงหมูนี่ขาดทุนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ป้าแอ๋วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ เพื่อนๆ FC ทุกคน แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูใหม่เนาะจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ติดตามเบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า สนใจเรื่องยาอาหารเสริมเนาะจ้ะ อยากใช้นำป้าแอ๋วเนาะจ้ะ ก็ทักมาได้เนาะจ้ะ ทางเฟซบุ๊กเนาะจ้ะ นวรัตน์คนเลี้ยงหมู หรือว่าเบอร์โทรของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ จะขึ้นให้เบิ่งเนาะ บวกไลน์เนาะจ้ะ เพิ่มไลน์อัตโนมัติเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ ทักมาเว้ามาคุยกันได้เนาะ ป้าแอ๋วจะส่งของทุกวันจันทร์จ้ะเพื่อนๆจ๋า อาทิตย์หนึ่งส่งของเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ ส่งยาให้เพื่อนๆนะจ้ะ สนใจก็ทักมาได้เนาะจ้ะ เวลาหมูเฮามีอาการป่วยเนาะ เฮาต้องรีบรักษาเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า เบื้องต้นเพื่อความปลอดภัย โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า